เจอคอกชะโดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันหน่อย มันจะเป็นยังไง ลูกมันโตครับ แต่ว่ามันน่าจะเป็นคอกที่ยังไม่ได้กวนนะ คอกที่เคยตีเมื่อก่อนนะมัน มันจะโตไปหมดแล้วนะ ดูไซส์ลูกมัน ไซส์ของกันใหญ่นะ กัดทุกไม้ ลูกมัน มันไม่ได้ต้องการคุณลูกนะ เพิ่มมาดูไซส์ อืม แบบอย่างนี้ โดน ก่อนมี ไซส์ก็ใหญ่ โดนแล้วนะครับ โดนแล้ว นี่นะครับ โดนแล้ว กระสูบลำตะคองนะครับ ไซส์ก็ประมาณเก้าขีดโลประมาณนั้นนะ อืม ก็หมายที่เราอยู่ตรงนี้ก็ เขาไล่ขายกันเยอะนะครับ แต่ก็ ยังมีตัวนะครับเพราะว่า ในส่วนที่เขาไล่ขายเนี่ย จุดที่เราตีเนี่ยเขาน่าจะเข้าไม่ได้เพราะว่ามันมันเป็นป่านะ ข้างล่างมันเป็นป่านะ เหยื่อนะครับ บาเลต้านะครับกระดี่บาเลต้า ร้อยนะครับเก็บ ปลามัน นี่นะครับ ไซส์สวยเลยนะครับ โอเคมาตามดูกันต่อนะครับ มีตัวนะโดนอีกแล้วนะฮะ ตบตบนะฮะ โอ้ดูครับวันนี้ โดนอีกแล้วนะครับ แต่ว่ากัดไม่ติด กัดดีกัดดี กัดหรือหลุด โอ้โหดูตบเหยื่อปิ้นมาเลยฮะ นี่ตบเหยื่อปิ้นมาเลย เอาใหม่มีตัว กัดนะครับกัดแล้วนะครับ แล้วนะฮะ กัดแล้วนะครับ โดน โดนแล้วนะฮะโอ้โห เจอไม้ซะแล้ว ลากเข้าไม้ น่าจะอยู่นะครับ อ่า โดนอีกแล้วนะครับ แล้วนะฮะ จัดไป โอเคนะครับเดี๋ยวเรา เซตคลิปใหม่
เสียงหาง
นะครับ หลังจากที่ เราไปหาปลา จากเขื่อนมาแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนของการแปรรูปแล้วฮะตอนนี้ นี่นะฮะ
มากันแล้วครับ
ก็ วันนี้อ่าก็ ตั้งโจทย์ไว้ว่าเราจะทำเป็น
หยุด
อ่า ปลาส้มนะครับ ทำปลาส้มกัน ก็เดี๋ยวจะลองดูกันว่า มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ ศึกษาวิธีการมาแล้วนะครับ ก็จะทำการ หั่น ปลาให้มันเป็นชิ้น ไม่ใช่เป็นชิ้นนะฮะหั่นแล่ให้มัน ทีๆนะครับเพราะว่าไอตัว ปลากระสูบเนี่ยมันเป็น ปลาที่
กล้องไม่เจอกล้องอยู่นู่น
ปลาที่ค่อนข้างที่จะมีก้างเยอะนะเพราะฉะนั้น
ไปกินติมนะ
เราก็เลยต้องบั้งให้มันถี่ๆนิดนึงนะครับ วิธีการนะฮะก็เป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิค ทอดก็เหมือนกันนะครับก็พยายามบั้งทีๆแบบนี้จะจะเวลาเราทอดกรอบแล้วมันจะไม่เจอก้างเลยนะ นะฮะแล้วก็มีเทคนิคอยู่อย่างนึงว่า เวลาเรา บั้งนะฮะจะสังเกตนะครับ เราจะบั้งเป็น รอยตัด จากหางมุมหางด้านล่างนะเฉียงขึ้นไปนะฮะเนื่องจากว่าถ้าถ้าเป็นอีกแนวหนึ่งนะฮะมันไป บั้งตามยาวของแนว ก้างปลา นะครับ ซึ่งเวลาเราเอาไปทอดไปปรุงอาหารบางที ก้างปลาเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกหั่นแล้วมันจะไม่ไม่กรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวถึงขั้นตอนต่อไปแล้วจะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะนี่ขออนุญาต หั่นให้เสร็จก่อนนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะหลายตัว นะครับ
แล้วก็เอาหางหล่นมา
นะครับ ก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องเอาเหงือกปลาเนี่ยออกด้วยนะครับเนื่องจากว่า เราป้องกันนะครับไม่ไม่ให้ปลาเนี่ยมันเน่านะครับ นะฮะเหงือกปลานะครับต้องเอาออกให้หมดนะครับ รวมถึงต้องล้างทำความสะอาด นะฮะไอตัว อะไรท้องปลาท้องปลาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวต้องล้างออกให้หมดนะครับต้องขูดออกให้หมดอันนี้นะฮะเราจะ นะฮะ ไม่ให้มีอะไรเหลืออยู่เลยนะครับ ก็ต้อง
เขาไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดไม่ใช่อีก ไปซื้อมาจาก ใส่กันอะไร เลย มาแล้วลูกปลา ตัว โกโกวา เต้ เบ บี
นะครับหลังจากที่เรา หั่นนะฮะหั่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะนะฮะ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็ ก็ต้อง ทุบนะฮะ ทุบให้เนื้อปลาเนี่ยมันนิ่มเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่ เราหมักเกลือนะฮะมันจะได้เข้าเนื้อนะฮะเนื้อมันจะได้ ดูดซึมเอาเกลือนะเข้าไปนะฮะแทรกไปอยู่ในเนื้อมันจะทำให้ ปลาเนี่ยมันไม่เน่านะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค นะฮะ หลังจากทุบเสร็จเรียบร้อยนะฮะทุบเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็เริ่มทำการหมักเกลือทิ้งไว้นะครับ หมักเกลือไว้ทิ้งไว้ประมาณ สามชั่วโมงนะฮะเกลือเนี่ยใส่ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเพราะว่า หลังจากที่ครบสามชั่วโมงแล้วเนี่ยเนื้อปลาเนี่ยมันจะแข็ง นะครับพอมันแข็งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็ต้องเอามา ล้างน้ำเปล่านะฮะล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเอาไป คลุกนะฮะเอาไปหมักกับ ตัว ข้าวข้าวข้าวนึ่งนะฮะข้าวนึ่งกับ กระเทียมนะฮะขั้นตอนนั้นนะต้องต้องมีการล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง นะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวขอข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวถึงขั้นตอน คลุกเกลือเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ นะครับ หลังจากที่เราทุบเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็เอามาคลุกกับเกลือนะครับ คลุกกับเกลือให้ทั่วเลยนะฮะเกลือนี่ใส่ เยอะได้เลยนะครับยิ่งเยอะยิ่งดีนะฮะจะจะทำให้ตัว ปลาเนี่ยมันไม่ไม่เน่านะครับ ก็คลุกไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราคลุกเกลือเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ต้องทิ้งไว้อย่างน้อยสามชั่วโมงนะครับเพื่อให้ ตัวเนื้อปลาเนี่ยมันแข็งตัวก่อนนะฮะ ให้มันแข็งตัวเสร็จแล้วถึง นำมาล้างน้ำนะฮะนำมาล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็ทำการ คลุกกับตัว ข้าวสวยข้าวสุกนะฮะข้าวนึ่งนะครับข้าวนึ่งข้าวเหนียวนึ่งแล้วก็ ตัว กระเทียม ครับที่ขาดไม่ได้ ก็จะทำให้ ตัว ปลาเนี่ย มันมีรสชาติ เปรี้ยวนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิค นะครับหลังจากที่เราคลุกเกลือนะครับเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยก็นำมาล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับล้างน้ำให้สะอาดแล้วทีนี้ ก็ผึ่งนะฮะผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำก่อน นะครับให้มันสะเด็ดน้ำสักแป๊บหนึ่งนะฮะ
ยอดเยี่ยมมากพ่อ
หลังสะเด็ดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ จะต้องเอามาคลุกนะครับกับนี่ กระเทียมนะครับ โขลกไปแล้วนะฮะแล้วก็
กระเทียมเยอะจังเลยพ่อ
จ้ะแล้วก็
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนึ่งนะฮะนึ่งเสร็จใหม่ๆยิ่งดีนะครับเพราะว่า มันจะไม่มีโอกาสปนเปื้อน มันจะทำให้ปลาเราเนี่ยมันไม่ เน่า นะครับไม่เสีย โอเคนะครับเดี๋ยวรอปลา สะเด็ดน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็ เราจะมาทำ ไอตัวปลาส้มให้ดูกันนะครับโอเคนะครับ เอาแล้วนะครับ จากที่เราได้ หมักเกลือปลานะครับแล้วก็ ทำการ ล้างน้ำจนสะอาดผึ่งให้แห้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะผึ่งแห้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะ นำปลาเนี่ยนะครับ มาคลุกกับ เครื่องปรุงต่างๆนะฮะก็จริงๆหลักๆก็มีแค่สองอย่างนะครับก็ใช้แค่ ตัวกระเทียมนะครับ กระเทียมโขลกนะฮะโขลกเรียบร้อยนะครับ คลุกเข้าไปเลยนะครับ กระเทียมโขลกนะฮะ ก็ ใครมีเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับไม่จำเป็นต้องอ่า จะหนีเอาไว้นะครับเพราะว่า ยิ่งใส่เยอะมันยิ่งอร่อยนะครับกระเทียม คลุกเข้าไปนะครับ ก็สังเกตจนว่ามันทั่วนะฮะมันทั่ว เนื้อปลาหมดแล้วนะครับก็ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับที่ขาดไม่ได้นะฮะมันจะทำให้ เนื้อปลาเนี่ยมันเปรี้ยวนะฮะรสมีรสชาติเปรี้ยวนะครับก็ ตัวนี้ ข้าวเหนียวนะฮะข้าวเหนียว นึ่งสุกใหม่ๆยิ่งดีนะฮะอุ่นๆอยู่เนี่ยนะครับเนื่องจากว่า มันจะไม่ทำให้ ปลาเนี่ยมันเสียนะครับ คลุกเข้าไปเลยนะครับ ขยี้ให้ละเอียดนิดนึงนะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้เอาแช่น้ำไว้หน่อยก็ดีนะฮะแช่น้ำให้มันขยี้ง่ายๆ วิธี การทำปลาส้มนะครับก็ ดัดแปลงมานะครับเนื่องจากว่าปลากระสูบที่เรา ชอบไปหานักตกปลาชอบไปตกไปตีกันนะฮะ มันค่อนข้างที่จะมีก้างค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็เวลาเรามาปรุงอาหารก็ไม่ไม่ค่อยหลากหลายนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ทางเหนือก็ ไม่มีปัญหาหรอกครับสำหรับก้างก้างพวกนี้เพราะว่า ทางเหนือเนี่ยชอบ กินลาบปลาอยู่แล้วนะครับคนเหนือเนี่ย ใช้ได้เลยนะฮะเอาไปลาบ เราจริงๆวันนี้เราได้ไซส์สองโลเกือบสามโลนะฮะมาตัวหนึ่ง อันนั้นแยกออกไว้นะฮะเนื่องจากว่าเอาไปแปรรูปอย่างอื่นดีกว่านะครับ คลุกเข้าไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็ พอมันเริ่มทั่วเนี่ยนะฮะ ในท้องนะครับ ท้องปลาที่เราผ่าไว้เนี่ยนะฮะก็ จับ ข้าวกับกระเทียมเนี่ยนะฮะยัดเข้าไปด้วยนะครับ จับยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ หมักใส่กล่องเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เมนูเมียเลยนะครับ เขาอยากให้ทำ นะครับ เราก็เอา ไหนๆก็ หามาแล้วฮะ จัดให้ อ่า นี่ก็เป็นอัน อ่าเสร็จ เรียบร้อยนะครับ ปลาส้ม นะฮะอ่าอีก อ่าสามถึงห้าวันนะครับ ถึงจะทานได้นะฮะปิดฝาทิ้งไว้เลยนะครับ ก็ ถ้าจะเก็บไว้นานนะฮะก็ ให้เอาไว้ในตู้เย็นนะครับ มันจะอยู่ได้อ่าหลายวัน นะฮะอ่าจะกินเมื่อไหร่ค่อยเอาออกมาทิ้งไว้ข้างนอกสักวันถึงสองวันนะฮะมันก็จะเปรี้ยว แต่ถ้าเอาไว้ อ่าสภาพ อุณหภูมิสภาพแวดล้อมปกติข้างนอกทั่วไปเนี่ย ไม่เกินสามวันนะประมาณสามวันก็ เปรี้ยวนะฮะ อ่าเรียบร้อยนะครับ ปลาส้มเดี๋ยวเรามาดูอ่าอีกทีนึงนะฮะอีกสามวันข้างหน้า ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอ่าถ้าไม่ลืมจะพยายาม ไลฟ์ให้ชมนะฮะ โอเคนะครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ